เก็บตกความสามารถ iOS สิบสี่ ที่ Apple ไม่ได้บอกในงาน Part สอง จะมีความสามารถเพิ่มเติมอะไรบ้าง เดี๋ยวนี้มาฟังกันครับ ก็ยังคงอยู่กับเรื่องของ iOS สิบสี่ กันยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าก็ยังมีความสามารถอะไรเยอะแยะมากมายที่มันยังซ่อนอยู่ที่ Apple ไม่ได้บอกในงานนะครับ และหลายๆคนก็ตัดสินใจไปว่า เฮ้ย มันไม่เห็นมีอะไรเพิ่มเติมเลยนอกจาก widget มีอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะน่าสนใจจริงๆ มันมีฟีเจอร์เพิ่มเติมเข้ามาเยอะอยู่นะ เออ อันนี้เดี๋ยวไอ้ก็ไปค้นไปเพิ่มเติมอะไรมาแล้วก็จะเอามาเล่าให้ฟังนะว่ามันมีฟีเจอร์หรือว่าความสามารถอะไรนอกเหนือจากนั้นอีกนะครับ จะได้เพื่อนๆเนี่ยที่อัพไปแล้วเนี่ยจะได้ตัดสินใจว่าเออมันก็ยังมีดีอยู่นะ หรือว่าถ้าใครที่คิดว่ามันไม่มีดีแล้ว อยากจะถอยกลับไป เดี๋ยวอาจจะมีคลิปในการแนะนำว่าจะกลับไปใน iOS รุ่นเก่าได้ยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยละกัน แต่ถ้าใครเนี่ยจะอัพนะ ต้องขอเตือนไว้ก่อนทุกๆคลิปที่พูดถึงเรื่อง iOS สิบสี่ นะครับว่ามันเป็นเวอร์ชัน beta นะครับแล้วมันอาจจะมีพวกบั๊กพวกปัญหาอะไรต่างๆ และรู้สึกว่าเราไม่ชอบขึ้นมาเนี่ยเออการกลับไปมันอาจจะยุ่งยากแล้วก็ลำบากสักนิดนึงแล้วครับในเรื่องของข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะยุ่งยากแหละนะถ้าใครไม่เตรียมใจถ้าใครไม่ได้เป็นสายอยากลองจริงๆเนี่ยก็ไม่แนะนำให้อัพนะครับผมอาจจะรอตัวเต็มที่ปล่อยมาในช่วงของเดือนกันยาเดือนตุลาพร้อมกับ iPhone สิบสอง ก็ยังโอเคนะถ้ารอได้ก็รอไปดีกว่าแล้วกันนะครับผมอ่านี่แต่ไอก็ฝากเตือนไว้นิดนึงแต่ก่อนที่จะไปฟังความสามารถเพิ่มเติมใน iOS สิบสี่ นะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยละกันนะครับผมถ้ากดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยโอเคความสามารถแรกที่จะพูดถึงนะครับนั่นก็คือความสามารถที่เวลาเราเข้าแอปกล้องนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าจะมีจุดเขียวๆอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับหลายๆคนก็งงว่ามันจุดคือจุดเขียวอะไรเนี่ยมันเป็นบั๊กหรือเปล่ามันขึ้นมาทำไมนะจริงๆแล้วจุดเขียวตรงนี้นะครับพอเราปัดตรงนี้ลงมาเนี่ยปัด Control Center ลงมานะตึงจะเห็นกับคำว่ากล้องนะครับจุดเขียวตรงนี้เนี่ยมันเอาไว้บอกเราครับว่าแอปพลิเคชันตรงนั้นที่เราเข้าไปอยู่เนี่ยมันมีการเปิดใช้กล้องมีการเข้าถึงกล้องของเราหรือเปล่ากล้องแล้วก็ไมโครโฟนได้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยเพื่อความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนะจะได้รู้ว่าแอปพลิเคชันไหนเนี่ยแอบเปิดกล้องเราหรือเปล่านะครับอันนี้เราจะได้รู้กันชัดๆเลยนะเผื่อเพื่อนๆเนี่ยเอาเข้าไปในห้องน้ำอยู่แล้วเออเราเห็นสัญลักษณ์สีเขียวอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยแปลว่ามันมีการใช้กล้องของเราแล้วนะอันนี้เนี่ย Apple ก็เล็งเห็นความปลอดภัยของผู้ใช้ iPhone นะครับเลยเพิ่มตรงนี้เข้ามาให้เราได้รู้ได้เห็นกันนะครับกับตัวจุดเขียวๆตรงนี้นะอ่านี่ก็ดีมากๆเลยนะครับความสามารถถัดมานะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของกล้องนะอันนี้เนี่ยใครที่ชอบถ่ายกล้องหน้านะครับอันนี้น่าจะได้เฮกันแล้วนะเพราะว่ากล้องหน้าของ iPhone ที่อัปเดตเป็น iOS สิบสี่ นะครับมันถ่ายออกมาแล้วไม่กลับด้านแล้วนะครับโอ้โห อันนี้เนี่ยใครเป็นสาย beauty หรือว่าใครแบบชอบถ่ายกล้องหน้าของ iPhone เนี่ยน่าจะได้เฮ เพราะว่าปกติเวลาเราถ่ายกล้องหน้าของ iPhone มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองถ่ายให้เลยกล้องหน้านะอึ๊บปึ้ง นี่เวลาถ่ายเสร็จแล้วนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลย มันจะกลับให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ อย่างตอนแรกเนี่ยเราจะเห็นคำว่าโรนินเนี่ยกลับด้านใช่ไหมใน iPhone เนี่ยพอเราถ่ายออกมาปุ๊บเขาก็จะกลับด้านให้เป็นแบบโรนินที่อ่านออกอะไรแบบนี้เขาก็จะกลับด้านให้เราเองอัตโนมัติ แล้วเราก็จะไม่คุ้นว่าเฮ้ยเราถ่ายออกมาแล้วมันไม่ใช่มุมหน้าแบบนี้นี่ เออ อันนี้ก็ต้องยุ่งยากไปเพิ่มเติมกันเข้าองค์เข้าแอปอะไรอีกละอันนี้นะครับเขากลับมาให้เรียบร้อย ซึ่งวิธีการเปิดนะครับให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นเนี่ยเลื่อนลงมาที่หัวข้อของกล้องนะครับ นี่จะเห็นได้ว่ากลับข้างกล้องด้านหน้านะครับ ก็ติ๊กเข้าไปเลยนะครับอ่าแล้วเราก็กลับไปที่แอปพลิเคชันกล้องอีกทีนะแล้วเปิดกล้องหน้านะครับปั๊บนี่ ไม่กลับแล้วนะครับ อันนี้ก็จะรู้สึกว่าเนี่ยจากรูปเดิมที่มันกลับมาเป็นแบบนี้นะกับรูปใหม่ที่กดไปปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้เลย เราจะรู้สึกว่ามันตรงกับที่เราเห็นในกล้องหน้า อันนี้ก็จะไม่รู้สึกแปลกๆ ใครที่ถ่ายกล้องหน้าก็น่าจะชอบตัวความสามารถตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามาใน iOS สิบสี่ นะครับผม ความสามารถถัดมานะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของแอปพลิเคชันกล้องอยู่นะ เวลาเราจะถ่ายวิดีโอนะครับเราจะเห็นว่ามีความละเอียดแล้วก็ frame rate อยู่ด้านบนนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยใน iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด Pro Max นะครับเขาจะสามารถกดเพื่อเปลี่ยนความละเอียดกับ frame rate ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ iPhone ที่ไม่ใช่ตระกูล สิบเอ็ด อ่ะจะทำไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดให้ iPhone เท็น อาร์ แล้วก็ iPhone เท็น เอส นะครับ สามารถกดเพื่อเปลี่ยนความละเอียดแล้วก็เปลี่ยน frame rate ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ของ ตี๋ ice เป็น iPhone เท็น ไง มันก็เลยทำไม่ได้นะครับ แต่จะบอกเอาไว้ว่า iPhone เท็น อาร์ แล้วก็ iPhone เท็น เอส ตระกูล เท็น เอส เนี่ยสามารถทำได้แล้วนะครับ ในการปรับความละเอียดตรงนี้ได้นะ อันนี้บอกไว้ก่อน โอเค มาถึงความสามารถถัดมานะครับ อันนี้น่าจะเหมาะกับคนที่ใช้ในเรื่องของการอัดเพลง การอัดคำพูด การต้องไปสัมภาษณ์ใครต่างๆนั่นคือในเรื่องของแอปพลิเคชันบันทึกเสียงนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีการเพิ่มเพื่อจะให้มีการเก็บเสียงได้ดีขึ้น มีการปรับเสียงปรับ noise อะไรออกไปได้แล้วนะครับ พอเวลาเราอัดเสียงแบบเนี้ย ตึ้ง สวัสดีครับ อันนี้คือการอัดเสียงนะครับ อ่า อันนี้การอัดเสียงนะ เราลอง test การอัดเสียงนะครับ นี่พอเวลาเรากด pause นะครับ เราจะเห็นตัวสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมาปกติเนี่ยใน iOS สิบสาม เนี่ยจะไม่มีตรงนี้ขึ้นมานะครับผม มันคือการปรับแต่งต่างๆนะครับ เขาก็จะลด noise ลดเสียงรบกวนนะครับ ในไฟล์ที่เราบันทึกเสียงลงไปเนี่ย เออ มันก็จะทำให้เสียงที่บันทึกเนี่ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ลองเล่นให้ดูเลยแล้วกัน สวัสดีครับ อันนี้คือการอัดเสียงนะครับ อ่า อันนี้การอัดเสียงนะ เราลอง test การอัดเสียงนะครับ อ่าอันนี้ยังไม่ได้เปิดนะ แต่พอเปิดฟีเจอร์แล้วนะครับ
สวัสดีครับ อันนี้คือการอัดเสียงนะครับ อ่า อันนี้การอัดเสียงนะ เราลอง test การอัดเสียงนะครับ
อ่ะจากที่ตี๋ไอได้ยินนะครับ มันจะรู้สึกว่าเวลาเป็นธรรมดาเนี่ย เป็นเสียงธรรมดาเนี่ยจะมีความเป็นก้องก้องอยู่นิดนึงนะก้องก้องแล้วก็จะมีเสียง noise แทรกด้านหลังเบาๆนะครับ แต่พอเรากดไปแล้วเนี่ยเขาก็จะตัด noise ออกไปเลยนะครับ แต่จะรู้สึกว่าเสียงมันจะมีความเป็นเสียงแบนๆไปนิดนึงนะ ถือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งถ้าใครที่อยากจะให้เสียงมีคุณภาพแบบไม่มี noise อะไรแบบนี้แต่ก็แลกมาด้วยเสียงมันจะแบนๆนิดนึงอ่าอันนี้ก็เป็นความสามารถใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน iOS สิบสี่ นะครับผมฟีเจอร์เหล่านี้นะครับก็อาจจะช่วยเพื่อนๆได้ตัดสินใจว่าจะอัพเป็น iOS สิบสี่ ดีหรือเปล่า หรือว่าจะยังอยู่ใน iOS สิบสาม แล้วค่อยไปรออัพตู้นตัวเต็มเลยนะครับอ่าอันนี้ก็น่าจะช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจได้มากยิ่งขึ้นนะ ก็ยังคงย้ำเตือนกันอีกครั้ง ถ้าใครไม่พร้อมใครไม่อยากลอง ยังไม่แนะนำให้อัพเป็น iOS สิบสี่ ตัว beta ตัวนี้นะครับผม ใครที่อยากจะให้พูดถึงเรื่องของฟีเจอร์ไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกให้ตี๋ไอได้นะครับตี๋ไอเนี่ยจะพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับฟีเจอร์เหล่านั้น แล้วก็เอามาบอกให้คนอื่นได้รู้กันต่อไปนะครับ ว่ามันมีฟีเจอร์ตรงนั้นอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกให้ตี๋ไอได้เลยนะครับผม และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยละกันนะครับ แล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับผมอ่าโอเคถ้าโอเคสำหรับวันนี้ตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
ครับ